นี่คงส่งสีดึงๆนะครับพี่น้อง อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ส่งสีดึงๆอยู่บ่เนาะอยู่ครับอยู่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  โอ้ยเกือบปูดก็คนละคางครับขาดไปคางหนึงครับ มีแต้มไปเบิ่งแล้วโอ้ใส่สวยๆครับพี่น้อง โอ้ยเบ็ดเสียบแหนนคือกันครับ ครับใส่สวยครับพี่น้อง นี่ครับหลังถัดมาเนาะครับ บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่เนาะครับพูดหลังพูดไกลๆกับหมูยังคักนะพี่น้องเอ้ย ครับผม หลังนี่บ่ฮู้จะอยู่บ่เนาะครับ เบิ่งครับอุ้ยปลามุนมาเลยพี่น้องเบิ่ง อยู่บ่เนาะ โอ้ยอยู่ครับไง อยู่บ่เนาะพี่น้องโอ้ยอยู่ครับใส่ไงอีกแล้ว โอ้ยไงไงไง เบ็ดแข็งดีเนาะครับ ครับผมหลังนี่นึกว่าแต่บ่ถือครับ เบิ่งครับอู้ ครับ อยู่บ่ล่ะ โอ้พี่น้องไงอีกแล้ว อุ้ยพี่น้องเอ้ย ครับสิอยู่บ่เนาะครับพี่น้อง ฟองฟองขึ้นใหม่ๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องหาอยู่หากินทินล่าสีนะครับ ครับผมฝนตกนะครับเพิ่งหยุดครับตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งครับ ตั้งใจจะไม่เห็นคลิปใส่เบ็ดเนี่ยกับปูนะครับฝนตกแต่ก็มาคือเก่าครับ ฝนตกฟ้ายังเหลื่อมเลยนะครับพี่น้อง ครับผม เบ็ดเจ็ดสิบหลังครับ ครับเบ็ดยักษ์ใหม่เจ็ดสิบหลังครับขั้นใหม่พร้อมครับ กับเบ็ดกับเหยื่อกับปูนะครับ ครับผมปูไต่มากครับปูออกจากหูนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเสียเบ็ดกันเนาะครับพี่น้องเลยจังมาลุ้นน้ำกันครับอาจจะลุ้นเป็นมืออื่นเศร้าเนาะครับ ครับผมเพราะว่าบ่อยากกวนหลายครับเหยื่อกับปู มันนี้ก็มาซีโตครับอ้วนล่วงเข่าโคโคกับอ่านนะครับแลนไปทางไหนบุครับหาอะไรยังบุครับ ครับผมเดี๋ยวไปเสียบเบ็ดกันครับ ครับพี่น้องเสียบเบ็ดแล้วนะครับ ง่ายจากกุดหวายนะครับ ครับง่ายจากกุดหวายมานะครับกุดหวายน้ำบ่หลายครับแต่ว่ากุดน้ำใสน้ำหลายครับ ครับหลังสุดท้ายพอดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับเดี๋ยวถามมารุ่นกันมื้อเช้าครับเหยื่อกับปูนะครับ จะเห็นปลากระโดดออกอยู่ครับถ้าคนบ่มากวนนะครับ ครับเพราะว่าช่วงน้ำขึ้นนี้อันตรายนะครับ ครับผมสาย ช็อตหลายครับสายผู้มีพลังหลายครับเพราะว่าน้ำขึ้นมาหาช็อตเอียนช็อตปลาคือกันนะครับ ครับผมก็ขอให้เขามาหนีเนาะครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นครับ อาจจะยามสองเทือครับเสาร์กับเที่ยงครับ เดี๋ยวกู้เก็บเลยเนาะครับ ครับผมเดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับมื้ออื่นเสาร์ครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดนะครับสิบกู้ครับที่เสียบ เหยื่อไว้นะครับครับตอนนี้ก็อยู่ส่งตะเภานะครับกุดน้ำใสครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ครับ ไปรุ่นยามเบ็ดกันเนาะครับเหยื่อปูว่าสิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งมาเนาะครับ ครับผมไปลุยน้ำกันครับไปรุ่นไป เบิ่งน้ำกันเนาะครับ ครับฝนลิ่นนะครับเสาร์นี่ ช่วงนี้ก็ว่านเขากันหลายนะครับ ครับผมเขาเกิดหลายนะครับ ปีนี้จักสิได้กินบ่เนาะครับพี่น้อง น้ำสิบ่ท่วมคือเก่าครับ ครับหลังแรก หลังแรกเป็นยังไง โอ้ยเหงื่อยังอยู่คือเก่าครับ ครับผม ครับเช้านี่ก็ล่มแห้งอีหลีครับ ครับข้างหลังก็เป็นป่าเห็ดครับพี่น้อง ครับผม ปีนี้เห็ดไม่ค่อยออกนะครับเพิ่นจูดป่าจูดหยังกันครับ ครับย่างมาได้หลายหลังเงียบพี่น้องครับ ครับปูยังสบายดีคือเก่าครับ ครับผมลุ้นกันต่อครับลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ ครับปูขึ้นสูงครับ ครับหลังนี้ ปีเป้านาซิเลนนะครับ ปลาเป้ากินนะครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อครับ ครับเบ็ดฟังนี่หมดแล้วเนาะครับ ครับผมเดี๋ยวไปรุ่นฟังทัดเถียงไปครับพี่น้อง ครับ นกเป็ดอินเดียครับ ครับมาหอดอีกฝั่งเลยเนาะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ว่าสิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งมานะครับเหยื่อปู น้ำท่วมหญ้าใหม่ๆนะครับ รู้หลังนี้เหยื่อหล่อนครับ ครับผม ไปอาลานนะพี่น้องเลย เป็นยังไงนะครับ ครับประคอ ครับผมไปลุ้นกันต่อครับแลนออกมาหันครับ ครับน้ำขึ้นมาหลายนะครับ ครับผม ย่างลุยน้ำต่อครับ หลังนี่หล่อนนะครับ เออคือหล่อนปลาเป้ากินแท้ครับ ครับพี่น้องโอ้ยกลางคืนมาครับ ปลาเป้าเลนครับ ครับผม ครับหลังนี้คงส่งสีดึงๆนะครับพี่น้อง อยู่นอกพี่น้องเลย ส่งสีดึงๆ โอ้ยบ่อยู่ครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ หลังแรกนะครับที่บ่อยู่ เบ็ดเบอร์สิบสามนะครับสิบสามตาปลาดาวแดงครับ เบ็ดใหญ่อยู่นะครับ ว่าปลากินบ่อยู่ครับ ครับพี่น้องหลังทัดกันมากครับ ปลาหมุนเลยพี่น้องเลย อยู่บ่เนาะอยู่ครับอยู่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  โอ้ยเกือบบูดก็คนละคางครับขาดไปคางหนึ่งครับ มีแต้มไปเบิ่งแล้วโอ้ใส่สวยๆครับพี่น้อง โอ้โหใส่สวยครับ โอ้ยมาแล้วครับเนื้อปู โอ้ โอ้ยหมุนครับหมุนแน่ครับพี่ โอ้กินเลิกครับตัวนี้ ครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับกินเลิกครับกินเลิกแห้งนะครับสิได้กัดสายเบ็ดนะครับ ครับผมอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ ครับมาแล้วครับแต้มแรกของเสานี่ครับหลังหันดุดออกไปนะครับ ครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้นะจะถือนะครับ เรียงกันสองหลังเลยครับในถือพอเห็นยิบยับยิบยับครับ ครับมาลุ้นกันไฟใดครับ โอ้ยเบ็ดเสียบแหนนคือกันครับ ครับใส่สวยครับพี่น้อง ครับผม แต้มสองของเสานี่ครับ ครับใส่สวยนะครับปลาคอเฮียปูนะครับ ครับมาแล้วครับ ครับก็ได้มาสองแต้มนะครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮานะครับอากาศดีครับตอนเช้า ครับผม มาลุ้นกันว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่นะครับแต่ว่าผมเห็นข้างหน้าอยู่ไกลครับพี่น้อง ดึงยุบหยาบยุบหยาบอยู่ครับ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งครับดึงแห้งอยู่ครับ ครับพี่น้องหลังนี้เนาะครับ เห็นดึงยุบยับยุบยับอยู่ครับอู้ใส่สวยครับพี่น้องเอ้ยเนื้อปู ครับผมอู้อู้ อู้อู้พี่น้อง เบิ้งครับ ตัวงามนะครับ โอ้ย ครับอันนี้ติดเบอร์สิบนะครับตาปลาดาว ครับผม ข้างภูเถานะครับตัวนี้ ครับอุ้ยมานะครับแต้มที่สามเลยนะครับ อุ้ยครับ ครับพี่น้อง หลังนี้นะครับ นี่ครับหลังถัดมานะครับ บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่นะครับพูดหลังพูดไกลๆกับหมูเปียงคักแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผม หลังนี้บ่ฮู้สิอยู่บ่นะครับ เบิ่งครับอุ้ยปลามุนหมดเลยพี่น้องเบิ่ง อยู่บ่เนาะ โอ้ยอยู่ครับไง โอ้ยไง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 พี่น้อง เดี๋ยวลากขึ้นเนาะครับ อือเบ็ดพ่อเฮ็ดมาแข็งแค่ครับโอ้ใส่โล่พี่น้อง โอ้ไง ครับผมใส่โล่มาแล้ว ครับอือ พี่น้องเลย ใส่โล่ใส่โล่ครับ โอ้ยไงไงไงพี่น้อง ใส่โล่นะครับ ครับพี่น้อง ครับแต้มสามครับ อู้ใส่โล่ครับ มึงครับ เนื้อปูเนาะครับใส่ไว้ใส่เบ็ดแล้วสี่ทุ่มครับ อุ้ยครับหมานครับ ครับผม นึกว่าแต่สีบุมีแต้มให้เบิ้งนะครับแต่ว่าฟังผุนเงียบครับ ครับฟังนี่ก็ อือหือครับ ถือมองแน่นๆเหนียวๆเพิ่นเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นเบ็ดเบอร์สิบสามนะครับข้างพนุมครับ ครับผมมีเบอร์สิบกับเบอร์ อ่าเบอร์สิบข้างภูเถาครับเบอร์สิบสามข้างภูหนุ่มนะครับ ครับผมเดี๋ยวเสียบยาไปรุ่นกันต่อครับครับผมน้ำขึ้นใหม่ๆนะครับถ่วมปลาหญ้าใหม่ๆครับ ถือว่ามีแต้มอยู่นะครับมีโตครับ ครับผมรุ่นกันต่อครับ ครับหลังนี่ส่งเปียกน้ำใหม่ๆนะครับ เบิ่งครับ ครับมาเบิ่งกันว่าสิอยู่บ่นะครับ กับเหยื่อปูเฮานะครับ อยู่เนาะพี่น้องอู้อยู่ครับใส่ไงอีกแล้ว อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ๋อพี่น้องเอ้ยเหยื่อปู ครับเห็นงานดีแห้งเบิ่งครับอุ้ย ครับเมื่อคืนนี่ปลาหมองนี้มันแลนออกนะครับ ผมก็เลยเสียบไว้ครับ ครับผม ใส่ไงครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องอุ้ยมาแล้วครับ พี่ครับ คุณครับใส่สวยๆครับใหญ่ๆครับใส่เจ็ดแปดขีดเก้าขีดนะครับ ครับผมหมานแล้วครับเหยื่อปู ครับเห็นงานดีครับ โอ้เดี๋ยวเก็บกันครับ ครับผม ครับตอนที่ผมมาใส่เบ็ดเนี่ยไม่ยีซ่อนน้ำยัง อยู่ในป่าผือนะครับตอนนี้น้ำมันท่วมมากครับ ครับป่าออกมาเล่นหลายนะครับ ครับออกมาเล่นน้ำหญ้านี่ครับตื้นๆนะครับบ่อลกแต่ปลายหญ้าออกนะครับเสียบหญ้าปู ครับผมเลยก็เสียบลงเลยครับเฮ้เขาไตได้อิสระนะครับ ครับผมไปลุ้นกันต่อครับเบ็ดเหลืออยู่หลายหลังอยู่เนาะครับ ครับผม ครับลุ้นกันต่อนะครับ พ่อเพิ่นเล้าเล้าเบ็ดแข็งนะครับ ป่าถือนี้ครับ ขนาดใส่โลกก็ยังอยู่ซื้อนะครับ ครับเพราะว่าพอ <laughs> ป่ามันถือเบ็ด ดุร้ายครับ เบ็ดก็เลยอ่อนนะครับพอเลยเห็ด ขั้นแข็งๆให้ครับหลังนี้เหยื่อยั่งครับเดี๋ยวใหญ่ ลงไปอีกจักหน่อยครับ ครับข้อดีเหยื่อปูนี่ก็คือ ร้อนยากครับ ข้อเสียก็คือเบ็ดนี่ เศร้าคมเร็วนะครับ ครับผม หลังนี้เป็นยังไงเดี๋ยวใหญ่นะครับ เดเกอบูดเกอบูดผสมประกอบพี่น้องเลย ครับเสียบหนีนะครับน้ำสีคุณเล็กน้อยครับ เอาขึ้นอีกก่อนครับ ใส่ตำผด ครับผมประมาณนี้แหละครับ ครับให้ปูเดไตนะครับ ครับหลังนี้หล่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเสียบเหยื่อใหม่ครับ ครับหลังทัดมาก็หล่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเสียบเหยื่อกันครับ ประคอหน่อยว่าครับมาสวบ ครับพี่น้อง เบ็ดแข็งดีเนาะครับ ครับผมหลังนี้นึกว่าแต่บ่ถือครับ บังครับอู้ ครับ อู้บังครับ แห้งใหม่ๆครับต้องใช้กลิ่นใหม่ๆนะครับพี่น้องครับผมดูลากขึ้นครับติดมุมปากครับ ครับพี่น้องอุ้ยหมานครับ เบิ่งครับ คอใส่ด้วยสวยเหยื่อปูครับ นี่ครับว่าเตสิบัวถือกนะครับ ครับผมกินดีคือกันครับปูก็จับเอาน้ำแถวนี้ครับน้ำตื่นนะครับน้ำหยาปูมันออกจากหู้จากไง่นะครับ ครับผม มาอีกแต้มครับ โอ้ยหมานครับ เศร้านี่ พ่ายเซ่เลยพี่น้องเลย ครับน้ำใสบ่ค่อยขึ้นมากินครับพี่น้อง ปักลงเลิกอีกแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวใหญ่ครับลงเลิกๆได้ยังหน่อยครับ เอาหกๆได้ยังหน่อยนะครับ ครับรุ่นกันต่อรุ่นกันเรื่อยๆครับ หลังนี้ เป็นยังไง เหยื่อหล่อนครับหลังนี้ ครับผม ก็ปูที่ผมใส่เป็นใส่ใหญ่นะครับ นี่ครับ สีออกแดงแล้วเนาะครับออกจากง่ายมากนะครับ ครับผมเกาะประมาณนี้ครับ ครับเกาะมินๆนะครับเกาะนี่ครับมันได้เป็นมอง ใสๆนะครับแต่ตัวนี้มันดำครับเบิ่งบ่ออกนะครับแต่ว่าผมเกาะปูจนชำนาญนะครับ ครับผมอู้หนีบมือครับ ครับชาวบ้านมาใส่หม่องครับมาหาป่าคือกันนะครับ ครับผม ฝนลิ้นครับตอนนี้ เริ่มลิ้นมาอีกแล้วนะครับ ครับยามไม่ได้หลายหลังนะครับ ปลาเข็ง ครับผมยามไม่ได้หลายหลังนะครับเหยื่อหล่อนหลายหลังคือกันครับ ครับ ครับหลังนี่ หลังนี่กินบอยู่แล้วครับพี่น้อง ครับผมเบิ่งครับสะบัดเนาะครับ นี่ครับเกาะหญ้าพี่ครับ อุ้ยครับผม ครับเดี๋ยวเสียบยานครับ ครับพี่น้องหลังนี่เปียกใหม่ๆเลยเนาะครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิอยู่บ่นะครับ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเปียกใหม่ๆครับหลุดไหลกันนะครับเหยื่อหล่อนสะบัด อยู่บ่ล่ะ โอ้พี่น้องใหญ่อีกแล้ว อุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ใส่ใหญ่เลยครับ ครับผม เก็บก่อนครับเก็บดีๆ ครับพี่น้อง เหยื่อปูเฮา ครับผมใส่โล่นะครับตัวนี้ ไก่เคี่ยงโล่ครับ ก็ผมแปดเก้าขีดได้นะครับเบิ่งครับ อุ้ยหมานครับพี่น้อง ครับผม โอ้ย นึกว่าเต้สบูถือดีปานนี้ครับ เบิ่งครับ เก็บกันเนาะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ คักครับ เหยื่อปู อุ้ยมีแต่ปกใหญ่ ปูผมก็ตัวใหญ่นะครับปูออกจากง่ายครับ ปูกำลังไข่นะครับแต่ว่าผมบ่จับตัวไข่มากครับผมจับแต่ตัวเถิกนะครับกับตัวยังบ่ทันไข่ครับบ่ทันมีลูกนะครับ ครับผม ครับหมาแน่ครับ เดี๋ยวเสียบยานครับ ครับหลุดกันต่อครับ ปูนพี่น้องหลังปุ่น หัวปักเลยครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเบิ้งเงียหลังนี่นะครับ ครับเงียเหลือครับ เดี๋ยวไปเบิ้งหลังพุ่นกันเนาะครับ ครับซียูบนอกครับพี่น้อง ฟองฟองขึ้นใหม่ๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ้งครับ นี่เลยคือ โอ้ยูครับยู โอ้ใส่สวยครับ ครับผม ครับเดี๋ยวขึ้นกันเนาะครับ ครับพี่น้อง มาอีกแต้มนะครับ สวยๆนะครับเหลือหลังสุดท้ายครับเบิ่งครับอุ้ยหมานครับเหยื่อปูเบิ่งครับ ยอดแห้งครับ อุ้ยคักแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเหยื่อปูนี่ บ่ธรรมดาครับ เปิดฤดูกาลเหยื่อปูน้ำขึ้นใหม่นะครับ ครับผม โอ้ยปุ่นนะที่ลงกว่าเก่าเลย ครับเหนียวครับติดถือมองเหนียวขอบขอบปากนะครับ ใส่ที่สวยใส่ใหญ่ๆนะครับ กดแต่ปลาสุดยอดครับ เอ้ยเหยื่อปูต้องเบ็ดขั้นนี้ต้องใส่มักเหยื่อปูบ้างครับนี่ ครับต้องประเดิมด้วยเหยื่อปูนะครับจังสีมัน ครับผม ครับพอเราเบ็ดได้แข็งครับบ่คือตัวนั้นนะครับถือปลาหลายจนอ่อนหมดครับขั้นใหญ่พ่อควรครับ ครับผม ขั้นใหญ่นะครับ เงาเอ่อเมตรสี่สิบครับ เบ็ดก็เป็นนี่ครับตาปลาดาวแดงครับดีสุดแล้วครับ ครับผม ก็ไปลุ้นกันต่อครับเหลือหลังสองหลังนี่แหละครับ ครับพี่น้อง เหลือเบ็ดอีกขั้นแท่หน้าหนึ่งนะยังบ่ท่านได้ไปยามนะครับครับผมอยู่โซนๆป่า ป่าหมงป่าถึงดีๆครับ ครับผมก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ ส่งตะเภานะครับกุดน้ำใส ครับผม ครับเดี๋ยวไปรุ่นกันต่อครับ ครับผม ครับ ที่สังเกตมานี่ปลาสิกินแต่หมองน้ำคุ้นๆนะครับ ที่ถือมานะครับ ครับพี่น้องก็สังเกตน้ำกันนะครับที่ถือมามีตรงน้ำคุ้นๆครับ ครับผม ครับลูกน้องแลนหยอกกันแซวอยู่ครับ ป่าบระแวงครับป่าน้ำคุณ ครับมาหอดแล้วเนาะครับ ฟังกันแท้อีกกันแท้หนึ่งครับ เหยื่อนี่ยังยั่งนะครับพี่น้อง ครับผม หาสลายมาพังตัว ครับดินดีครับปู น้ำก็เลิกแน่ครับพี่น้องเลย ครับผม เดี๋ยวที่ง่ายเบ็ดก่อนเนาะครับครับผมเดี๋ยวมีแต้มเดี๋ยวที่ถ่ายเบิ้งนะครับง่ายเบ็ดมาไว้ ฟังนี่ครับ ครับฟังน้ำตื่นนะครับ เพื่อป่ามะลีในหยาครับ ครับพี่น้องหลังนี่กินบัวยูครับ โอ้เบิ่งครับ ครับผมเดี๋ยวเสียบยานครับเหยื่อเหลือบัวลายแล้วนะครับ ครับเบิ่งส่งเงียบนะครับ ครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมแต่ก็ยังบกู้นะครับที่ใส่ไว้ทารุ่น ตอนเที่ยงครับเดี๋ยวจังเฮ็ดอีกคลิปเนาะครับมารุ่นตอนเที่ยงน้ำกันว่าตอนกลางคืนกับตอนกลางเว้นเหยื่อปูตัวนี้สิกินดีกว่ากันนะครับ ครับผม ก็พูดครับพี่น้องเอ้ย บางผลงานนะครับ บ่คิดว่าจะกินดีปานนี้ครับเหยื่อปู ครับปูก็หาง่ายครับช่วงฝนตกปูออกจากง่ายนะครับ ปูออกจากหู้ครับ ครับผมถือว่าหมานแห้งครับอยู่นี่ประมาณสี่โลห้าโลเลยครับ ครับผม ประมาณห้ากิโลเนี่ยนะครับ ครับก็ บรรยากาศบ้านเฮานะครับอยู่นี่อยู่กุดน้ำใสครับอยู่ตรงตะเภานะครับ ครับผม ก็ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับถ้าดีก็ฝากกดติดตามนะครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ครับฝากน้ำแน่นะครับพี่น้องหาอยู่หากินทิศล่าสีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศนะครับ สังกะสีเถียงน้ำท่วมครับ เถียงผูหมดเลยครับพี่น้อง ครับผม ก็ นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับ ก็นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอยู่ไสนะครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันครับ ครับผม แต่อาจจะมี รอบสองนะครับ ตอนกลางเว้นครับ ครับ ครับพี่น้อง มาสรุปผลงานตอนเช้าเนาะครับ ครับตัวนี้เป็นปลาไต้วังฝนตกที่เฮ็ดคลิปวังหันนะเนาะครับ ครับผมได้หลายครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งปลาเบ็ดเหยื่อปูเนาะครับ ครับปลาเบ็ดเหยื่อปูครับ เบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยคักโพดครับเต่านี่นึกว่าแต่สิบ่กินนะครับ เงียบๆน้ำคุ้นๆครับ ป่าสงสัยสิเล่น ก่อนสิแจ้งนะครับ ครับผม หลายแห่งครับ หาโลเลยนะครับ อุ้ยพี่น้องเลย ครับ ครับผมหมานแห้งครับ ครับเดี๋ยวพ้อกัน รอบสองนะครับ